ต้มหอยใส่ปู ต้มปูใส่หอยอ่ะ เด็ดไป อะไร เด็ดตัว หอยนั่น ลืมใส่เกลือเกลือก่อน ใส่เกลือก่อนไป ใส่เกลือนะ สีละ ปูเปลี่ยนสีแล้ว ปูเปลี่ยนสี นี่ล่ะ ผู้ใดบ่อยู่ดีมีแห้ง เขาก็สิเอิ้นว่า เหลียงปานปูกี เหลียงว่า ปานปูอันนี้ล่ะ เหลียงปานปูอุใส่กันกับหอยล่ะ เหลียวเบิ่งเหลียงปานปูจีคือเขาว่าเขาสิเป็นคำพังเพยโบราณเนาะ นี่ตำบักหุ่งก็ลืมบักพริกเด้อ ตำบักหุ่งก็ลืมบักพริกที่ใส่บักพริก ใส่บักพริกอัน ยังวะ พริกผงใส่บักนาว บักนาวก่อนนะ ไม่อยากพริกวะใส่พริกผงเอา แซ่บบ่น้อ แต่ปลาแดก ไม่ได้ยังมาเหม็นแท้มัน อู้ ปลาแดกขอนกระปุกห่างเอ้ย แต่ผงนัว ผงนัว อู้หม้อก่อน คนหม้อก่อน อุ้ย ขวมซะละห่ามึง โอ้ เหลืองคือปูจี้แล้ว เหลืองคือปูจี้แล้ว แม่ ไหม้แล้ว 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 ปิดจัด ชิว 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 ปิดจัดก่อน เฮ้ย ไหม้ โอ้ ผู้สาวบ่มีสีมีแสงเขาสิเอิ้น เหลียวเบิ่ง เหลืองเป็นปูจี้ เขาสิว่าจั่งซี้ล่ะ ผู้ใดบ่จักรักษาเนื้อรักษาตัวว่า ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งต่อ บ่หันบ่ทันใส่อันน้ำปลานะ เคี่ยงเว้ย ตำมัน เออ ซิม ซิม ซิมก่อนนะ ซิม เข้มว่ะ โอ้ย เข้ม เข้ม อู้ พอดีละ กินกับอันนี้ เข้ม เข้ม เข้มเด้อบัด ไป เศร้า กิน ออก เทก่อน เทแล้ว โอ้ งุ้มถ้วยเลย โอ้ หมดแล้ว อู้ ถ้าซิมบ่แซ่บปานนี้แล้วเนาะ มันบ่แซ่บจั่งซี้ มันจะเอาจั่งใดอีกครับ ต้มหอยต้มปูกินกับ บ้า คักปานนั้นแหละ สุดยอดปานนั้น เอาผักก่อน เอาผักก่อนเนาะ บ่ได้ลืมต้น ลืมผัก ที่เก่าที่เดิม โอ่งน้ำ บ่ทันเตรียมอยู่ ตกเบิดปีหมดชาติ ฝน เนี่ยคักหลาย ผักกระถิน หรือว่าผักเกษตร ผักบ้ง หรือว่าผักบุ้งนี่ เออ คักคัก โอ้ กินหมดบ่น้อผักนี่ เด้อ เด้อ อยู่ง่ายกินง่าย หากินซ้ำตายเนาะผู้ใดก็ได้ ไว้ในนี่ เขาห่อถุงยางอีกแล้ว มาเด้อบัด ต้มหอย ขั่วหอย ใส่ปู นี่ผักบุ้งกับผักกระถิน อันนี้ ตำมะกอ เอ้ยคักคักคัก มาเด้อกินข้าวเด้อ มื้อนี้เด้อมื้อนี้